สุดยอดจริงๆครับ บาย
สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีเช่นเดิมครับผม ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วเดินทางจากอุทยานน้ำตกพลิ้ว วันนี้ก็เดินทางมาต่อที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกกระทิงนะครับ ซึ่งจะอยู่ห่างจากน้ำตกพลิ้วประมาณ สี่สิบหก กิโลเมตร ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงในการเดินทาง ส่วนห่างจากกรุงเทพก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงครับขับรถมาเรื่อยๆก็ หกเจ็ด ชั่วโมงตีเผื่อไว้ โดยน้ำตกที่นี่ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นน้ำตกที่สวยและใหญ่ มีจำนวนทั้งหมด สิบสาม ชั้นนะครับ สามารถเดินขึ้นได้ แปด ชั้น เพราะว่าชั้นที่เหลือทางค่อนข้างอันตราย เจ้าหน้าที่จึงไม่ให้เข้า สามารถมาเที่ยวแบบ one day trip หรือว่าจะมากางเต็นท์ที่อุทยานก็มีสถานที่ให้กางเต็นท์นะครับ ถ้าเรามายังน้ำตกนี้ก็จะสามารถมองเห็นน้ำตกได้จากทางเข้าเลยครับมองเห็นไกลๆเลย แต่ในวิดีโออาจจะเห็นเป็นรูปเล็กๆครับ น้ำตกกระทิงเป็นน้ำตกที่สามารถเดินง่ายนะครับ ทุกชั้นก็ใกล้ๆกัน ไม่ได้ยากลำบากสามารถมาได้แบบสบายๆเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็มีเวลาอีก สี่สิบ นาที อุทยานจะปิด แต่เห็นน้ำตกมาแตะไกลแล้ว ไป เดี๋ยวเดินดูครับ ก็จะรีบๆหน่อยนะครับคลิปนี้ <laughs> พอมามาช้า ขากลับ น้ำตกกระทิง น้ำตกกระทิงครับพี่ เขาให้ขึ้นไปได้ถึงชั้นแปด แต่ไม่รู้ว่าจะทันไหม และให้กลับลงมาก่อน สี่โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ผมมาก็บ่ายสามสี่สิบสามทางเดินชันขึ้นไปเรื่อยๆครับ ห้องน้ำห้องอาบน้ำ แต่ผมคงไม่ทันเล่นน้ำแล้วครับ เห็นป้ายไกลๆแล้ว เห็นตั้งแต่ทางเข้าขับรถมาทางหลักนะครับ ทางใหญ่นู่นน่ะ เห็นสูงๆอ่ะ น้ำเยอะมากครับ ไม่ได้เอาน้ำมากินอีก <laughs> ไป ได้ยินเสียงน้ำล้อมรอบเลย จะทันไหมเอ่ย มีกู้ภัย
มีแค่บริเวณชั้นสาม
ครับ
มีแค่บริเวณชั้นสาม
ข้างบนมัน ขึ้นไม่ได้ครับตัวยังไง
ทางทางมันลื่นนะผมแนะนำให้ขึ้นดีกว่า
อ๋อทางลื่น
ครับ
วันนี้ขึ้นได้แค่
มีแค่บริเวณชั้นสามเพราะมันเย็นแล้วด้วยครับผมจะสี่โมงแล้วเพราะเดี๋ยวเจ้าที่จะไม่อยู่นะ
อ๋อ ครับ วันนี้ก็ มาช้าเกิน โอ้ ผมต้องได้มาใหม่แล้ว <laughs> ขับรถมา ต้องได้มาใหม่แล้วไป ก็สวยแน่นอน หนึ่งถึงสี่ชั้นหนึ่งอยู่นี่ เดี๋ยวขึ้นไป มาดูชั้นหนึ่งก่อนครับ เอาอะ น้ำตกชั้นที่สาม อ่ะ ชั้นหนึ่ง ข้างล่างเหรอ น้ำตกชั้นที่สาม โอ้ เขาเขียนบอกชั้นที่สาม สี่ถึงแปดขึ้นไปอีก อ๋อสูงขึ้นไปอยู่ น้ำตกกระทิง เราจะขึ้นไปฝั่งนั้นนะครับ เราจะไปสี่ สี่ถึงแปด อ๋อชั้นหนึ่งอยู่ข้างล่างนู่นครับ เราเดินเลยขึ้นมาแล้วเราต้องเดินไปเดี๋ยวขากลับค่อยเดินไปดู สี่ถึงแปดฝั่งนี้ ครับ นั่นชั้นสาม งงๆนิดนึงครับ ทางดีอยู่นะครับทางดีอยู่ ทางเขาทำไม่ดีอยู่นะครับ ต่อ ถึงละชั้นที่สี่ ในชั้นที่สี่ อ๋อมีกิ้งก่าหรือเปล่า ตัวโตโต ใช่ไหม กล้องไม่น่าเห็น อันนี้ชั้นที่สี่ เป็นการเดิน ขึ้นเรื่อยๆครับ เริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้วครับพี่ ได้ยินเสียงน้ำตกดังมากครับน่าจะสูง ถึงชั้นห้าแล้ว เห็นไกลๆแล้ว ชั้นห้าแล้วดูยังไงอ่ะ โอ้ จะเดินขึ้นได้ไหมเนี่ย ทาง เละมาก โอ้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวขึ้นมา เดินไปดูก่อนนะครับ ชั้นที่ห้า น้ำตกน้ำเยอะ ชั้นไหนก็สวย โอ้ ชั้นที่ห้าครับ โคตรสะใจเลย
สูงขึ้นไปนู่นเลย สูงไหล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 ขึ้นไปนู่นเลยนะครับสูงสูงนู่นน่ะ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่าอยู่สูงสูงนู่นน่ะ ไปเดี๋ยวรีบเดินครับ มันก็จะเป็นทางชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โคตรสวยเลย อ่าฮะเห็นแล้วชั้นที่หก เขียนว่าชั้นที่หกอยู่ ทำไมมีท่อน้ำ <laughs> เขาเปิดน้ำเหรอเนี่ย ชั้นที่หก ไป ชั้นที่หกครับชั้นที่หก แล้วมีต้นทุเรียนดงด้วย สูงสูงนู่นเลยนะครับนะ ชั้นที่หกเดี๋ยวจะไปดูว่าชั้นที่เจ็ดจะไปได้ไหม แต่มีทางให้เดินอยู่ อีกสองชั้น โอ้ทางเอาเรื่องเยอะเนี่ย อ๋อชั้นที่เจ็ดเห็นแล้วครับ เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนี้ก่อน พอเห็นว่ามีบันได โอ้โอ้ ขึ้นได้ป่ะ ได้เยอะ ชั้นที่เจ็ด อันนี้น่าจะไปชั้นที่แปดดูบันไดก่อนว่าจะขึ้นได้ไหม มีปลาพวงเหมือนเดิมครับ ขนาดอยู่สูงขนาดนี้ยังมีปลาครับ สุดยอดจริงๆ ขึ้นได้ไหมเนี่ย ระวังลื่น อันนั้นคือป้ายชั้นที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปว่ามันจะถึงชั้นแปดไหม นี่ชั้นเจ็ด โอ้ ถึงแล้ว ชั้นที่ แปด เราจะมาถึงแค่ชั้นที่แปดพอ พอมันขึ้นไม่ได้เขาห้ามขึ้น ถึงแล้วชั้นที่แปด ต้องรีบลงด้วยทีนี้ เราจะไปแค่ไปได้นะครับ โอ้แต่ถ้าไปยืนถ่ายตรงนั้นน่ะจะได้เห็นมุมกว้างเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปยืนตรงนั้นได้ เดี๋ยวลองถ่าย เดี๋ยวรอสักครู่ โว้ สุดยอดเลยข้างบนน่ะ โอ้ ชั้นที่แปดโคตรสวย หินก็ลื่นมากระวังด้วยนะ บอกใครบอกตัวเอง ที่เหลือไปไม่ได้แล้วนะครับเขาปิดไว้ทางมันขึ้นไม่ได้แล้ว อันนี้เดินเดินลงมาเก็บ หาชั้นหนึ่งกับชั้นสองหาไม่เจอ ก็เลยเดินลงมาเก็บด้านล่างฮะก่อนก่อนจะกลับ แต่ไม่เห็นป้ายฮะ ไอ้ข้างบนสะพานนู่นคือชั้นสาม แต่ลูกศรมันชี้มาตรงนี้มันชั้นหนึ่ง เห็นไหมฮะ โอ้สวยอยู่นะจ๊ะ ใครจะเล่นน้ำเล่นได้เลย นี่ปลาพวง อย่างเยอะเลยพี่ ดูดิ โอ้ตัวใหญ่เลย อยู่ชั้นแปดสูงๆยังมีปลาพวงนะ ผมเห็นตัวเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดินไล่ลงไปหาชั้นหนึ่ง อันนี้ชั้นหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ ไม่มีป้าย มีทางเดินลงไปป่ะ มี มีก็เดิน น่าอยู่ด้านล่างฮะ
สำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเดินทางมาก็ชมไว้เป็นแนวทางไอเดียครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ